จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และซาดิโอ มาเน่ สามผู้เล่นแกนหลักจากลิเวอร์พูลเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีตามคาด โดยมีชื่อของนิกโป๊ปนายทวารจากเบิร์นลีย์โผล่เข้ามาอย่างเซอร์ไพรส์ รางวัล อี เอ Sport Player of the Season จะรับคะแนนโหวตจากแฟนบอลผ่านทางเว็บไซต์ อี เอ Sport ซึ่งจะนำไปรวมกับคะแนนจากกัปตันของ ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีก เช่นเดียวกับคะแนนจากผู้เชี่ยวชาญ โดยจะปิดโหวตในวันที่ สิบ สิงหานี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลส่งเข้าชิงถึง สาม คนด้วยกัน จอร์แดน แฮร์ริสัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และซาดิโอ มาเน่ รองแชมป์อย่างแมนซิตี้มีชื่อของเควิน เดบรอยที่ทำแอสซิสต์สูงสุด ยี่สิบ ครั้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ตามมาด้วยแดนนี่อิงและเจมี่วาร์ดี้ ที่ตะบันกันไป ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ประตูตามลำดับ โดยชื่อหลังได้รางวัลดาวซัลโวไปครองด้วย ส่วนคนสุดท้ายที่สร้างเซอร์ไพรส์ก็คือนิกโป๊ปเจ้าของ สิบห้า คลีนชีตจากเบิร์นสลีย์ เอมิล เฮสกีเตือนเลสเตอร์ระวังเสียชิเวลให้กับเชลซี เอมิล เฮสกีอดีตดาวยิงเลสเตอร์ซิตี้ออกโรงเตือนทีมรักว่าจงให้ระวังเสียเบนชินเวลแบ็กซ้ายอนาคตไกลออกไปให้กับเชลซีที่กำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักในเร็วๆนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรผมอยากให้เลสเตอร์มองโลกแห่งความเป็นจริงไว้ก่อน เมื่อทีมใหญ่ระดับท็อปโฟร์ต้องการผู้เล่นจากพวกเราอย่างจริงจังแล้วแล้วก็ไม่ว่าใครก็หวั่นไหวด้วยกันทั้งนั้น อย่างไรก็ตามทีมของเราเองก็มีรากฐานที่แข็งแกร่งทั้งด้านการเงินและโปรเจกต์ในอนาคต จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะคนสำคัญออกไปเพื่อทำเงินเหมือนสมัยก่อนอีกแล้ว แต่เรื่องที่ว่านักฟุตบอลเก่งๆทุกคนเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็ย่อมอยากโชว์ฝีเท้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ให้ได้นั้นมันยังคงเป็นความจริงเสมอ ฉะนั้นหากเราไม่รีบยกระดับทีมขึ้นไปให้สูงกว่าเดิมแล้วล่ะก็สุดท้ายนักเตะที่ดีที่สุดก็จะเลือกย้ายออกไปอยู่ดี ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า เลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium เฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สองหนึ่ง โดยได้ สอง ประตูจากเจมี่วาร์ดี้และประตูชัยจากอิเฮนาโชในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ อีก สาม วันถัดมาลูกทีมของร็อดเจอร์เปิดสนาม King Power Stadium เอาชนะวัตฟอร์ดไป สองศูนย์ จากเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดดิสันทำสถิติชนะ เจ็ด เกมรวดในลีก แปด ธันวาคมเลสเตอร์ยังคงเดินหน้าคว้าชัยชนะในลีกอย่างต่อเนื่องเมื่อบุกไปถล่มเอาชนะแอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง โดยเจมี่วาร์ดี้เหมาคนเดียว สอง ประตู อิฮินาโชและจอห์นนี่อีแวนทำให้ทีมคว้าชัยชนะได้เป็นเกมที่ แปด ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก สิบสี่ ธันวาคมเลสเตอร์ซิตี้หยุดสถิติชนะรวดในลีกไว้ที่ แปด เกม หลังเปิดบ้านเสมอนอริชซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยได้ หนึ่ง ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของทีมครูในนาที สามสิบแปด สิบแปด ธันวาคม บุกไปเอาชนะจุดโทษเอเวอร์ตัน สี่สอง หลังเสมอกันในเวลาปกติ สองสอง ในศึกคาราบาวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยได้ สอง ประตูจากเจมส์แมดดิสันและจอห์นนี่อีแวน ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเลสเตอร์ซิตี้แพ้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ เกมในลีก เมื่อบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสาม โดยได้ หนึ่ง ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ ก่อนที่อีก ห้า วันถัดมาจะเปิดบ้านพ่ายให้กับลิเวอร์พูลจ่าฝูง ศูนย์ประตูต่อสี่ อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งในเกมนัดสุดท้ายของปี เมื่อบุกไปเอาชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา จาก สอง ประตูของอิเฮียนาโชและเดมารายเก ทำให้จบ ยี่สิบ นัด เลสเตอร์ซิตี้มี สี่สิบ คะแนน รั้งอันดับ สอง ของตารางคะแนนแข่งขัน ลิเวอร์พูลมีโอกาสส่งบุคลากรตัวเอง คว้า สอง รางวัลใหญ่แห่งปีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทั้งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมอย่างเจอร์เก้นคล็อป ขณะที่ตัวนักเตะยอดเยี่ยม เฮโลติดแคนดิเดตถึง สาม จาก เจ็ด คน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกจึงทยอยเปิดโผนอมินีแห่งปี ซึ่งน่าจะได้รางวัลยอดเยี่ยมตามประเภทต่างๆ ทั้งนักเตะดาวรุ่ง นักเตะยอดเยี่ยม และผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม โดยแฟนบอลมีส่วนร่วมในการโหวตถึงวันจันทร์ที่ สิบ สิงหา เวลา สิบแปด นาฬิกา จากนั้นผู้สันทัดกรณีจะเป็นผู้ที่ฟันธงความเหมาะสมขั้นสุดท้าย เพื่อประกาศผู้ชนะในสัปดาห์หน้า เริ่มจากแคนดิเดตผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี เจเกนคล็อปนอนมา เพราะทีมคว้าแชมป์ลีก สองพันสิบเก้า ขณะที่รางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนกรกฎาคมก็กดไป ห้า จาก เก้า หนที่ประกาศ